สวัสดีครับเพื่อนๆนักโปรโมท แอป Droprich ทุกท่านหรือนักโปรโมทแอป แบรนด์อื่นๆนะครับ คลิปนี้ก็จะมาสอนการตั้งค่า ข้อความตอบกลับใน Line OA เรามาทำกันเลย เปิดหน้าหลักของ Line OA ขึ้นมานะครับ แทนที่เราจะไปกดที่ข้อความตอบกลับอัตโนมัติ ให้เราไปกดปุ่มแชทนะครับ ปุ่มแชทก็คือปุ่มแรกจะเป็นปุ่ม Home ใช่ไหม ปุ่มที่2คือปุ่มที่3กดเข้าไป ไม่สามารถแชทได้ขณะนี้ เพราะว่าตอนนี้มันอยู่ในโหมดของบอทอยู่ ของผมทำเป็นโหมดของบอทนะครับ ก็ ไปหน้าตั้งค่าโหมดตอบกลับก่อน เปลี่ยนจากบอทให้เป็นแชท แต่ถ้าคนไหนเป็นแชทอยู่แล้วก็ไม่ต้องทำนะครับ ตกลง โอเค จากนั้นก็กดปุ่มสามเหลี่ยมบนนี้กลับคืนมา ทีนี้ เราจะเอาของใครก็ได้นะครับ ที่เคยทัก หรือจะเอาตัวของตัวเอง ทักไลน์ตัวเองก็ได้ กดของตัวเองดีกว่า เราจะเริ่มตั้งค่าตอบกลับกันเลยนะครับ กดที่เครื่องหมายบวก เห็นไหมครับ ข้อความตอบกลับกดเข้าไป กดปุ่มสีเขียวสร้างข้อความตอบกลับ เพราะยังไม่ได้ทำไว้นะครับ จากนั้นก็ไปกดเครื่องหมายบวกด้านบน ขวา ใส่ชื่อแล้วก็ใส่ข้อความแล้วก็บันทึก ผมได้บันทึกไว้อยู่ในไลน์แล้ว ผมก็จะไปเอาที่ไลน์เลยนะครับ คัดลอก อันนี้ผมก็จะใส่ชื่อว่าเข้ากลุ่ม เข้ากลุ่ม ตั้งชื่อว่า1ก็ได้เนาะ ลำดับที่1เข้ากลุ่ม ข้อความ เราก็ไปคัดลอกมาแล้วใช่ไหมครับ แล้วกดค้างไว้ แล้วก็เลือกวาง เดี๋ยวจะทำให้ดูสัก 3-4 อันนะครับ จากนั้นก็กดบันทึกได้เลยครับ ได้แล้วนะ1ข้อความตอบกลับ ต่อไปกดบวกอีก กลับไปเอาที่ไลน์ หลังจากเข้ากลุ่มแล้วนะครับ ก็ คัดลอกอีก เมื่อมีผู้สนใจนะครับ 2 ให้ดูไลฟ์ อันนี้คือเป็นสเต็ปปิดการขายละ กดค้างไว้แล้วก็วาง แก้ไขได้ แค่นี้นะครับ ใส่ชื่อแล้วก็ ใส่ข้อความตอบกลับ แล้วก็กดบันทึก ก็ได้2แล้ว ต่อไป ทำอีกจะได้เข้าใจมากขึ้น แต่เราต้องเตรียมข้อความไว้นะครับ ถ้าเขาถามว่า ต้องลงทุนไหม ต้องลงทุนไหมจะตอบยังไง แล้วก็เตรียมข้อความไว้แล้วนะครับ ข้อความก็วาง ง่ายมากเลยเนาะ แล้วก็กดบันทึก อาจจะทำให้ดูอีก ครั้งหนึ่งนะครับ กดบวก ก็มาเอา แล้วถ้าเขาถามว่าไม่มีทุนทำได้ไหม ไม่มีทุนเลยทำได้ไหม ก็ไปเอาคำตอบมาครับ โอเค แล้วก็กดบันทึก เสร็จแล้วครับ การ ตั้งค่าข้อความตอบกลับ ง่ายไหมครับ แล้ว เวลาเราจะตอบ ผู้สนใจล่ะ เราจะตอบยังไงทีนี้ แล้วก็กดบวกเหมือนเดิมนะครับ เรากดบวกนะ กดบวก แล้วก็ ข้อความตอบกลับ ถ้าเขาตอบว่าไม่มีทุน เห็นไหมพอเราจิ้มเสร็จแล้วก็ส่งเลยครับ สะดวกมากในการตอบลูกค้า หรือมันเป็นคล้ายๆ ข้อความสำเร็จเนาะข้อความสำเร็จที่เราได้เตรียมไว้นะครับ ถ้ายังไม่มีทุนยังไม่พร้อมอย่างนี้ ถ้าเขาถามมาอีก แล้วเราแค่กดบวกแล้วก็กดข้อความตอบกลับ เขาถามว่าต้องลงทุนไหม แล้วก็กดเลยครับต้องลงทุนไหม แล้วก็ส่งไปเลย เห็นไหมครับง่ายไหม ง่ายเนาะ สำหรับการตั้งข้อความการตอบกลับและการใช้งานก็ มีเพียงเท่านี้นะครับหวังว่า คลิปนี้ก็จะมีประโยชน์ มากๆเลยลองไปฝึกทำกันดูนะ สวัสดีครับ